Put your hands in the air. How you feeling out there?
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิธิดานามุงคุณ
สวัสดีค่ะดิฉันรัชดาพรไทยเที่ยง
วันนี้นะคะเราจะพามากินที่สวนสุนันทาที่ชื่อว่าร้าน Original
Original Cafe ค่ะ
How you feeling out there?
เดี๋ยวจะพาไปกินเมนูเด็ดของร้านนี้นะคะคุณเนย
ขอไว้ก่อนนะคะ
Yeah, let me hear you say la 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 la. I am a good boy.
ค่ะเราก็ได้มาแล้วนะคะไอติม
กระถางต้นไม้ค่ะ นี่สั่งรสชาเขียวมานะคะ นี่สั่งรสอะไรมาคะ
วานิลาค่ะ
มาค่ะ ดูค่ะเข้ามาใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยมากเลยที่นี่อร่อยจริงและเด็ดจริง ๆ ค่ะ ที่นี่ที่นี่ที่ไหนคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ
อย่าลืมมาชิมกันนะคะ อร่อยมากค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอบคุณค่ะ
I am a good boy.